เองนะคะ ทุกท่านคะ ในวันนี้นะคะ จากความที่อ้วนและสนุปปี้ ได้ให้ความรักความจริงใจ และมิตรภาพที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนๆทุกคน ในวันนี้นะคะ ตัวแทนจากเพื่อนๆก็จะได้ บอกรักอ้วนผ่าน VTR ชุดนี้นะคะรวมถึงสนุปปี้ด้วย ซึ่งก็ขอให้บ่าวสาวของเรานะคะ ตอนนี้กำลังสนุกสนานเลยนะคะ ได้ เห็นภาพที่น่าประทับใจ ซึ่ง ตอนนี้เองนะคะก็มีตัวแทนของเพื่อนสองท่านนะคะ ที่จะขึ้นกล่าวอวยพรนะคะ และบอกความรู้สึกให้กับอ้วนและสนุปปี้ด้วยนะคะ ขอเชิญคุณสายสารวินช่วยบำรุงและคุณ alonggot แจ้งศรีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สาวสวยหนุ่มหล่อของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนซีเพื่อนสนิทนั่นเองนะคะ
วันนี้จะเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะครับได้บอกความในใจแล้วก็ได้ร่วมอวยพรให้กับทั้งอ้วนด้วยแล้วก็สนุปปี้ด้วยนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ คุณอ้วนและสนุปปี้ยืนตรงกลางนั่นเลยค่ะ
เป็นเพื่อนของอาริยานะครับของอ้วนที่มงฟอร์ตนะครับ ก็ได้ มีโอกาสได้รู้จักกับอดุลลานะครับ มาตั้งแต่เขาได้รู้จักกันใหม่ๆตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน ก็ได้เห็น พัฒนาการของความสัมพันธ์ของตั้งแต่เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็ได้ขยายความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นคนรักกันนะครับ ก็ช่วงเวลา10 ปีผ่านมา <laughs> ก็ได้พิสูจน์ความรักของคนทั้งคู่นะครับจนถึงวันนี้ก็เป็นวันที่ ได้ เราเรียกว่าอะไร <laughs> สุกงอมเต็มที่นะครับ ก็ ผมขอเป็นตัวแทนของ เพื่อนๆทั้งวงฟอร์ดแล้วก็
ลีนาไม่ได้ค่ะลีนาเดินทางบนรถนะคะ ก็คือค่ะก็เป็นตัวแทนของอ้วนนะคะจากเพื่อนๆที่รักแล้วก็ห่วงใยต่ออ้วนนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเรียนลีนามาด้วยกันตั้งแต่อนุบาลนะคะแล้วก็มีความรักความผูกพันต่อกันเนี่ยมากแล้วก็มันมีเพื่อนส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ได้ก็ได้ นัดกันแล้วก็ทำของขวัญขึ้นมาให้อ้วนชิ้นหนึ่งนะคะก็ของขวัญชิ้นนั้นก็อยู่ใน VTR นี้เดี๋ยวก็ขอเชิญทุกคนเนี่ย รับชมพร้อมกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเลยค่ะ
เชิญชมเลยค่ะ